สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาดู Chevrolet Aveo กันนะคะ ปี ศูนย์หก นะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถบ้านเจ้าของขายเองนะคะ สีสวยเต็มคันนะคะ มีสเกิร์ตแต่งรอบคันมาเลยนะคะ สวยๆกันเลย เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ เดินทางไกลได้สบายเลย ช่วงล่างดีค่ะ มากับแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ แบตก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เช่นกันใช้ได้อีกนาน ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ใช้งานอย่างเดียวเลยนะคะ ภายในสะอาดค่ะ เบาะหนังไม่โทรมนะคะ แอร์เย็นมากๆ วิทยุใช้ได้ปกตินะคะ มีกล้องบันทึกหน้ารถและบันทึกหลังรถนะคะ มีกุญแจรีโมทให้สองดอกค่ะ ภาษีก็ปี หกห้า ใช้กันยาวๆนะคะ มีเล่ม มีเล่มนะคะ เอกสารพร้อมโอน รถพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ถ้าสนใจก็ไปดูรถได้ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ แหลมฉบัง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เราได้ใส่ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยแล้วนะคะ ภายในก็จะสวยๆหน่อยนะคะ สำหรับเชฟ Aveo เบาะเบาะเป็นสีครีมนะคะ ตัดกับสีดำ สวยหรูดูดีกันเลยค่ะ เบาะยังใหม่สะอาดสะอ้านนะคะ น่าใช้งานกันเลยทีเดียว ดูด้านในกันเรื่อยๆนะคะ เราก็มารีวิวให้ดูกันเนาะ นี่นะคะกล้อง ไมล์ก็ไม่เยอะนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ การใช้งานปกติจะวิ่งใกล้ไกลก็ได้เนาะ รถพร้อมใช้ นี่คือเอกสารที่เจ้าของได้เตรียมไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ Chevrolet Aveo ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี ศูนย์หก นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ในคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ